สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักหน่วยล่างชุดมาตรฐาน ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะอ่ะ ชมคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์ทุกครั้งนะก่อนที่จะวางสูตร ต่างๆให้ เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชมได้ชมกัน หลักหน่วยล่างนะคะในชุดมาตรฐานสำหรับงวดที่ สิบหก กรกฎาคมนี้อาจารย์จะวางให้หลากหลายสูตรเลยนะคะ สูตรที่เข้าของงวดที่แล้วนะคะมีทั้งสูตรที่เข้าแล้วก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะลองคัดเลือกดู ใครชอบสูตรไหนก็ดึงสูตรนั้นออกไป จับชนกันเองนะคะแล้วลองเลือกตัวที่ตัวเองชอบ เริ่มตั้งแต่ หลักหน่วยล่างสูตรที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสูตร เค ยี่สิบเก้า อาจารย์จะใช้สูตรนี้ ก็เป็นสูตรเดินดีระยะยาว เอ่อตอนแรกจะเป็นสูตรแบบหกตัว อาจารย์ปรับเป็นสูตรเจ็ดตัว แล้วก็จะเข้าทุกงวดแบบไม่หลุดเลยนะคะ ตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์ศูนย์ เป็นงวดที่หนึ่งนะคะ จะมีแนวทางของหลักหน่วยที่เป็นสีส้มๆนี้ทุกงวดสไลด์ไปเลยนะคะ จะหลากหลายสูตรซะหน่อยนะ ใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมาถึง อ่าสองศูนย์นะคะศูนย์อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มาศูนย์หก หกอยู่นี่ เก้าหนึ่งนะคะหนึ่งอยู่ตรงนี้นะแล้วก็งวดนี้จะเป็นเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสี่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่สามสองนะคะ ถึงตรงนี้เลยเอาตัวนี้ด้วยนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่สามสองเป็นสูตรที่หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่สามสองต่อไปสูตรที่สอง แนวทางของ เค สิบเก้า นะคะเป็นสูตรที่สอง ระยะกำลังเดินนะตั้งแต่ งวดที่หนึ่ง อ่าที่เป็นสีส้มๆนี่นะคะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่แล้วก็สิบห้างวด สิบห้างวดรวดเลยนะคะตามนี้ ก็จะมีหกสองสามห้าเก้าศูนย์แปด หกสองสามห้าเก้าศูนย์แปด หกสองสามห้าเก้าศูนย์แปดต่อไปสูตรที่สาม K เค เก้าสิบเอ็ดนะคะ หยิบมาเลย ตามนี้ ตั้งแต่งวดที่ออกสองหนึ่ง ไล่มานะคะเป็นงวดที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่นะคะงวดที่ออกเก้าหนึ่งอยู่นี่นะคะยังเข้าอยู่ งวดที่สิบห้าก็จะมีตัวเลขสามสี่ห้าสองแปดหนึ่งหก สามสี่ห้าสองแปดหนึ่งหก สามสี่ห้าสองแปดหนึ่งหกต่อไปสูตรที่สี่ หยิบมาเลยนะ สูตรที่สี่นะตั้งแต่งวดที่ออกสามแปดตามนี้ หนึ่งนะคะสองสาม สี่ห้าห้างวดแล้วหกเจ็ดแปดเก้า เก้างวดนะแล้วก็สิบนะตรงสามหกนี่ดูสีส้มๆนะคะเข้าทุกงวดสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดงวดเลยนะคะสิบเจ็ดงวด ออกเก้าหนึ่งนะคะยังเข้าอยู่นะตัวแรกนี่เลยเก้าหนึ่งต่อมานะวันนี้ศูนย์หนึ่งสามห้าหกเก้า ศูนย์หนึ่งสามห้าหกเก้า เป็นสูตรที่สี่ ต่อไปสูตรที่ห้า สูตรนี้เดินดีระยะยาวอาจารย์ก็คิดว่าใครไม่ทราบจะไปเลือกสูตรไหนก็ลองเลือกสูตรนี้ของอาจารย์ดูก็ได้นะคะ ตั้งแต่งวดแรกเลยนะงวดที่หนึ่งตรงนี้นะหนึ่งอันนี้เป็นสูตรเก่าหมดเลยนะสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่แล้วก็สิบห้า ดูแนวทางที่เป็นสีส้มๆนี่นะคะจะเดินทุกงวดเลยสิบห้าแล้วนะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสูตรนี้บางครั้งมาสิบหน่วยเลยนะคะอาจารย์จะเขียนไว้ตรงนี้ให้ทุกงวดเนี่ยแต่หน่วยนี้จะยังไม่หลุดเลย งวดนี้ก็เป็นเก้าศูนย์สองสามแปดหกสี่ เก้าศูนย์สองสามแปดหกสี่ อันนี้ก็ยี่สิบ ยี่สิบสามงวดนี้นะคะ ตามนี้เลย เก้าศูนย์สองสามแปดหกสี่ เป็นสูตรที่ห้า ต่อไปสูตรที่หก หยิบมาเลย สูตรนี้ขึ้นที่เลขโอเคเลขสองนะ งวดที่แล้วสูตรนี้หลุดนะคะ เอฟ ซี หลุดอาจารย์ใช้เลยแล้วกันเพราะเป็นสูตรระยะยาวนะ ยังไม่เคยหลุด เราจะใช้ทั้งหมดด้วยกัน ถึง เจ็ดหลักด้วยกันนะ นี่ค่ะงวดที่แล้วนี่หลุดแล้วนะคะ หลุด ตรงแปดเจ็ดนะสองศูนย์ศูนย์หก เก้าหนึ่งนะมีแต่เลขเก้านะคะเลขเลขหนึ่งไม่มีถือหลุดงวดแรกคิดว่าหลุดแล้วน่าจะเข้าเลยนะสองสามห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์แล้วก็เก้าเอาถึงตัวนี้นะคะ หลุดหนึ่งงวดแล้วนะคะ เห็นนี้ว่าหลุดนะหลุดงวดที่หนึ่ง สองสามห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์เก้าเออ เออใช่นะสองสามห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ เก้านะ ต่อไป เออสูตรที่หก สูตรที่หกก็ตามนี้เลย สูตรนี้เรียกว่าสูตรเทพนิมิตนะคะใครเคยได้ยินชื่อสูตรเทพนิมิตนะของช่อง Me De Channel ก็สูตรนี้แหละเก้าสี่สามเจ็ดแล้วก็ห้าเก้าไล่มาหนึ่งถึง สไลด์ไปนะจะ เดินเอ่อ เจ็ดหลักนี้เดินค่อนข้างดีนะคะก็จะมีสองสามสี่แปดห้าหนึ่งแล้วก็ออกมาที่เก้าหนึ่งอย่าลืมตัวนี้อีกตัวนะคะเลขเจ็ด ต่อไปงวดนี้จะเป็นเจ็ดแปดเก้าสามศูนย์หกแล้วก็สองนะตัวนี้ด้วยนะตัวนี้ ก็ทั้งหมดก็ยี่สิบสองงวดแล้ว ยี่สิบสองงวดเดินเจ็ดตัวเดี๋ยวแบบไม่หลุดเลยนะคะแบบนี้เจ็ดตัวนะ สองสามห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์แล้วก็เก้า เก้าศูนย์สองสามแปดหก สี่อ้าวตรงไหนแล้วเนี่ยสูตรที่หก ไอ ห้าใช่ไหม เจ็ดแปดเก้าสามศูนย์หกสองตัวนี้นะ อันนี้ยี่สิบเอ็ดงวด เมื่อที่แล้วหลุดอันนี้จะเข้าก็คือ สองสามห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์เก้านะเมื่อกี้นี้แล้วก็นี่สูตรที่เจ็ด ต่อมาเป็นสูตรที่แปด เอ็น ศูนย์เจ็ด จับขึ้นมาเลย สูตรนี้หลุดสองงวดด้วยกันนะงวดที่แล้วก็ใช้นะสูตรเนี้ย หลุดสองงวดแล้วกลับมาเดินทั้งหมดสี่งวดแล้วนะตอนแรกเดินสามงวดนี้เดินงวดที่แล้วด้วยเป็นสี่งวดนี่ค่ะตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ดูตามปลายปากกาอาจารย์นี่นะ นี่ค่ะที่เราตามตามตามมานี่หลุดสองงวดอาจารย์ก็ใช้อยู่นะคะ ก็กลับมาเข้าอยู่ดีนะงวดที่สิบห้าเนี่ยแปดเจ็ดเข้า งวดที่สิบหกสองศูนย์เข้า งวดที่สิบเจ็ดศูนย์หกเข้าเลขหกนะแล้วก็เก้าหนึ่งเข้าเลขหนึ่งงวดนี้จะเป็นสองสามห้าหกเจ็ดแปด สองสามห้าหกเจ็ดแปดเป็นสิบเก้างวดรวดเลย อันนี้นะ สอง สองสามห้านะนี่สองสามห้าหกเจ็ดแปดสูตรนี้นะ สองสามสองสามห้าหกเจ็ดแปดก็คือสูตรนี้ หลุดติดกันสองงวดนะแต่ก็กลับมาเดินต่อแล้วถึงสี่งวดรวดเลย ต่อมาจะเป็นสูตรที่เก้า จี หนึ่งนี่นะฮะ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือสูตรเก่าเก่าแก่เหมือนกันนะ เก่าเก็บ หกศูนย์นะ งวดที่หนึ่งถึงงวดที่ห้าเข้า ห้าถึงสิบเข้า สิบถึงสิบห้าเข้านะ สิบห้าถึงยี่สิบเข้า แล้วก็ยาวมาจนถึงยี่สิบห้างวดตรงแปดเจ็ดนี่ก็ยังเข้าอยู่นะ แปดเจ็ดนะ อันนี้ อันนี้อาจารย์ยกดินสอไปไว้หน้าใหม่แล้วนะ ไปดูหน้าใหม่เลย งวดที่ออกสองศูนย์ สองศูนย์เข้า ศูนย์หกเข้า เก้าหนึ่งก็ยังเข้าอยู่ แปดศูนย์เจ็ดเก้าสามห้า แปดศูนย์เจ็ดเก้าสามห้า นี่นะ สูตรนี้นะ ต่อไปนะ เป็นสูตรนี้ สามสี่ใช่ไหม อันนี้งวดที่แล้วหลุดนะ แต่เป็นสูตรระยะกำลังเดิน อาจารย์ก็ใช้ด้วยแล้วกัน เพราะว่าหลุดแล้วคิดว่าน่าจะเข้า มันยาวมาสิบ สิบ สิบสามงวดแล้วหลุด หกหนึ่งเนี่ยฮะ ตามจริงก็เดินดีนะ เนี่ย เพิ่งจะหลุดนะคะ งวดที่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์ปรับมา ไม่ให้มันหลุดนะคะ ก็จะเป็นศูนย์แล้วก็หนึ่ง ก็จะเป็นเลขหนึ่งตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ทั้งหมดนี้เลย เพื่อจะไม่ให้สูตรหลุดนะ อาจารย์ขอแก้ไขนะ เพราะว่าเก็บสูตรไว้ก่อน ปรับให้มันเข้านะคะ ตัวเลขจะเพิ่มมาเป็นเจ็ดหลัก อันนี้หลุดอยู่นะ แต่ปรับให้มันมาเข้าที่ตัวนี้ ออกมาที่เก้าหนึ่งจะเดินมาถึงตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็จะเป็นสาม สี่ ห้า หก หนึ่ง เก้า แล้วก็ศูนย์กันเหนียวไว้ด้วยนะ ตรงนี้เลย สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ ผ่านนะคะ ถือว่าถูก ถือว่าไม่หลุดเลยนะคะ คือว่าสูตรเรากว่าจะคำนวณมาได้แต่ละสูตรเราเสียดายนะคะ เราก็ต้องเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ต่อมาสูตรนี้ สูตรนี้นะ ถึงแม้มีการหลุดไปอาจารย์ก็ปรับสูตรให้มันเข้าทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือแต่หกหนึ่งเป็นงวดแรกนะ งวดที่หนึ่งเนี่ย จะมีเครื่องหมายถูกนะทุกงวดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เลยนะคะ เข้า ยาวมานะ ตรงนี้ออกศูนย์หกใช่ไหม แปดบวกแปดเป็นสิบหก แล้วก็สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดนะมันเข้าตรงที่ปรับเข้ามาด้วยบางครั้งนะ บางทีมันเข้า บางทีมันก็ไม่ไม่ได้อยู่ตามหลักที่ปรับเข้า แต่ต้องกลับตัวแบบนี้นะคะ วันนี้จะเป็นสามห้าหกเจ็ด สองหนึ่งแล้วก็เก้าตัวนี้ คิดว่าน่าจะกลับมาอยู่ในหกตัวนี้แหละ ไม่ว่าไม่ทราบจะเป็นตัวไหน ถ้ากลับสูตรนี้เราใช้มาถึงสองตัวนี้ด้วยนะคะ ก็คือสามห้าหกเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งเก้านะตรงนี้ละ เอส เค สิบเก้า นะคะ ผ่าน ต่อมานะ เอฟ สิบเอ็ด เอฟ สิบเอ็ด นี่ก็เป็นสูตรที่อาจารย์ชอบอยู่สูตรนะ แต่ว่างวดที่แล้วหลุดนะ งวดนี้ขอใช้นะ ห้าเก้า ก็ตามนี้เลย สไลด์มา มันเข้าทุกงวดอยู่แล้ว มันหลุดงวดที่แล้ว มันมีแต่หลักสิบนะคะ เนี่ย ออกมาที่ เก้าหนึ่ง มันเข้าแต่เลขเก้า แต่เลขหนึ่งที่เราต้องการไม่มี ถือว่าหลุดงวดแรกเลย ถ้าจะให้มันเข้าต้องเป็น เป็นบวกที่ห้านะ บวกที่ห้ามันถึงจะเป็นเลขตัวแทนนะ คือเป็นเลขหนึ่งตรงนี้ มันถึงจะเข้านะ บวกไว้ก่อนก็ได้ ดูที่จะกลับมาเข้าไหม แล้วสามนี่บวกห้าก็เป็นแปด อาจารย์คิดว่างวดนี้แปดน่าจะเดิน แต่อยู่ที่สิบหรือหน่วยก็ได้นะ ตัว ตัวปรับเนี่ยเข้าตัวเนี้ย นี่ค่ะ แล้วก็มีตัวเลขที่เราน่าสนใจก็คือ บางทีหลุดแล้วอาจจะกลับมาเข้าในนี้ หก หก หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า สาม ต้องเอาถึงแปดนี่เลยนะ ถึงแปดนะ หก หนึ่ง สอง เจ็ด สาม แล้วก็แปด แปดเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็เป็นเก้า อืม ต่อไปก็ สูตร เอ็ม เก้า ทีนี้หก หก หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า สาม แปด นี่นะ ต่อไปสูตรที่สิบสามแล้ว ตัว เอ็ม เก้า ตรงนี้นะ ก็คือตามนี้เลย เป็น เป็น เป็นสูตรเจ็ดหลักนะ ก็คือ สอง หนึ่ง นะคะ สอง หนึ่ง แล้วก็ยาวมา ตรงนี้นะ แป๊บหนึ่ง อาจารย์จะไม่ทิ้งสูตรนะ เพราะว่าเจ็ดหลักก็ถือว่ายังไม่เยอะนะคะ ไล่ไปเลย นี่ค่ะ เป็นเก้าใช่ไหม เก้า หนึ่ง เก้า แล้วก็หนึ่งตัวนี้นะ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด อันนี้ลงท้ายด้วยเจ็ดบวกสองก็เป็นเก้า เพราะฉะนั้น สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อาจจะอยู่ในนี้นะคะ อยู่เข้าแต่อาจจะอยู่ในสะ ในหกตัวนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็เก้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็เก้า อันนี้คือถ้าทำแบบนี้คือไม่หลุดเลยนะคะ ต่อมา สูตรสุดท้ายนะ ให้ด้วยความรักเลยนะคะ ครบวันวาเลนไทน์เลยวันที่สิบสี่นะ ก็คือสิบสี่สูตร อันนี้คือ ชุดนี้เลยนะ แป๊บหนึ่ง เปิดให้สไลด์ให้ดู สูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวนะคะ ก็คือตั้งแต่งวดที่ออกสี่สองหนึ่งถึงห้าแล้วก็ห้าถึงสิบเข้านะคะ ถึงสิบห้าก็ถึงยี่สิบ แล้วก็ยี่สิบห้างวดจะมีสีส้มๆนี่ทุกงวดเลย แบบไม่หลุดเลยนะคะ ไม่หลุด แล้วเปิดหน้าใหม่เลย งวดที่ยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ยี่สิบแปด งวดนี้ยี่สิบแปดงวดนะ ยี่สิบเจ็ดงวดรวดเลยเก้าหนึ่งยังเข้านะคะแปดศูนย์หนึ่งสองสามสี่ แปดศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะตัวเลขที่นำมาคำนวณแปดศูนย์หนึ่งสองสามสี่ประมาณนี้จบ เมื่อเราได้แนวทางของหลักหน่วยในชุดมาตรฐานแล้วเราก็มาหาค่ามากน้อยเดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอลงนะ มาช่วยอาจารย์ดูตัวเลข ตัวแรกเลยขอนับที่เลขหนึ่ง หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดเจ็ดครึ่งหนึ่งนะคะเจ็ดกับสิบสี่อาจารย์คิดว่าเลขหนึ่งหลักหน่วยน่าจะไม่ใช่แล้ว ดูต่อเลขสอง สองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองห้า สองหกสองเจ็ด สองแปดสองเก้า แล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดในสิบสี่เอาไว้ก่อนแล้วกัน เลขสามสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบอ้าวสามสิบสามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามแล้วก็สามสิบสี่ สามสิบสี่สูตร สี่สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้าสี่หกสี่มีหกสูตร หกสูตรเจ็ดสูตรนี่ไม่เอานะคะห้า ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า ห้ามีด้วยกันทั้งหมดเก้าสูตรเหรอเดี๋ยวดูก่อน ห้าเก้าเลยนะ ห้าหนึ่งอ๋อนี่ห้าสิบอยู่นี่นะตัวนี้ยังไม่ได้ติ๊กนะห้ามีสิบสูตรนะคะ ต่อไปหก หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกสิบ หกก็มีสิบสูตร เจ็ด หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดมีเจ็ดแล้วนะ แปด เจ็ดมีทั้งหมดแปดสูตร แปดหนึ่งแปดสอง แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้าแปดมีเก้าสูตร เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ดเก้าแปด เก้าเก้าเก้าสิบ เก้ามีสิบสูตร ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้า ศูนย์มีอยู่เก้าสูตรโอเค อันนี้อันไหนที่ไม่ถึงสิบตัดไว้ก่อน เจ็ดไม่น่าใช่แปดไม่น่าใช่ศูนย์ไม่น่าใช่ สิบขึ้นไปก็จะมี สิบสูตร ก็ เลือกตัวที่เยอะที่สุดแล้วก็ สำรองเป็นเลขคู่ อันนี้ไม่เอาเนาะสิบเสมอกันเลย สิบสี่สูตรมีสิบสูตรก็ ฟันไปเลยเนาะ เด่นสุดๆเลยนะคะที่เลขสาม สำรองที่เลขสอง อ่านอกนั้นมัน ถ้าสิบสูตรมันก็จะหลายตัวเรามีห้ามีหกมีเก้าเอาแค่สองตัวเนี้ย ระหว่างสิบสี่สูตรกับสิบเอ็ดสูตร ใครชอบแนวทางของเลขคู่นะเลขสองเลือกไปเลย ใครชอบแนวทางของเลขคี่เลือกไปเลยเลขสาม อาจารย์เคยจับชุดพิเศษชนด้วยกันสองสูตรสามสูตรนะไม่ชนที่สามสี่ศูนย์เพราะฉะนั้น อันนี้ได้เลขสามเลยนะคะมันมีตัวชนนะ ชนกับอีกสองสองสูตรสามสูตรนี้จะชน อันนี้คือชนมาแล้วนะ เป็นชุดพิเศษชนนะ ชุดพิเศษชนที่สามสี่ศูนย์อันนี้สามกับสองเพราะฉะนั้นก็เห็น ชัดเจนนะคะคือเลขสาม อาจารย์จะให้หลักหน่วยล่างที่เลขสาม ชอบก็นำไปใช้นะไม่ถ้าไม่ชอบก็ชมผ่านๆไปนะไม่มีใครทราบว่าเลขจะออกอะไรชมไปเพื่อความบันเทิงนะ สำหรับคนที่ชอบการเสี่ยงโชคก็ ติดกดติดตามไว้นะคะ มันจะมีแนวทางของ เอ็น ห้า นะคะ เอ็น ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก มีเลขสามนะคะแล้วก็ เอ่อ เอ็น พี เค สองนี่ก็เป็นแนวทางของเลขคี่นะคะ เก้า หนึ่ง สาม ห้า เดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ N พี เค สองนะ ก็เท่ากับ เก้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ก็แสดงว่าเป็นแนวทางของเลขคี่ เราคำนวณมาได้ที่เลขสามความเป็นไปได้ว่าสามจะมาก็มีอยู่ แล้วก็ เอ่อ สูตร น่าจะเป็นสูตรที่อาจารย์ชอบก็คือสิบล่างชุด ชุดยอดฮิตเหรอ อันนี้สิบนะ อันนี้หน่วยล่างชุด เดี๋ยวนะ ศูนย์สาม ชุดยอดฮิตนะ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เก้าไม่มีนะ หนึ่งไม่มี ห้ามีนะคะ ห้านี่นะ สามมี ห้ามี แล้วก็เจ็ดไม่มีนะ ฝั่งนี้ก็ไม่มี มันจะมีอยู่สองตัวนี้ แต่ถ้าเรานับแนวทางของเลขห้านะ มีอยู่แค่สิบสูตร เพราะฉะนั้นก็ตามนี้เลย หมายตาไปที่ห้ารองสอง อันนี้ชนสาม สาม สี่ สูตรไม่มีเลขสองนะคะ ก็อันนี้ก็ตามอยู่ งวดที่แล้วก็มาที่เลขหนึ่งเลยตรงนี้ อันนี้อาจารย์ลงไปให้แล้วนะ แป๊บหนึ่งนะ ขอตีเส้นตรงนี้หน่อย เพราะความชัดเจนนะคะ และสวยงามของตัวเลขก็เลขสามแล้วกันเนาะ ตามนี้ อาจารย์จะลดหน้าจอนะคะเพื่อให้แคป ทั้งหมดเลยก็คือ สิบ สิบสี่สูตรนะ ตามนี้ เอาตรงกับวันวาเลนไทน์เนาะ สิบสี่ นี่ค่ะ เอาแค่นี้พอ อีตรงที่คิดตรงนี้ไม่ต้องเอาแล้วนะ เอาตรงนี้แหละ ฝากหลักหน่วยล่างนะคะ ในชุดมาตรฐานเพียงตัวเดียวเลยนะคะ คือแนวทางของเลขสาม ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ